ก่อนจะทำคอนเทนต์นะก็ต้องมาเช็คหน้าผมสีปากอันนี้ขาดไม่ได้นะคะ ป้ายยาอีกแล้วลิปที่อังใช้ตลอดตลอดตลอด น้องคนนี้นะ สีสวยมากนี่ทาโชว์เลย ทาสีเดียวไม่พอ เดี๋ยวค่อยบอกนะว่าใช้รุ่นอะไร มีอีกสีหนึ่งอันนี้เอาไว้ทาเก็บขอบด้านนอก เพราะว่าถ้าเราทาแค่สีข้างในอย่างเดียวอ่ะ มันจะดูชัดเกินไป เราจะใช้สีอ่อนทาเก็บขอบด้านนอก เพื่อทำให้เพิ่มความละมุน ดูฟุ้งๆ แล้วก็ดูไม่ได้ตั้งใจอะมาดูรุ่นกันนะคะ อันแรกน้อง Dior สี 200 ชื่อรุ่นคือ ROUGH DIOR Forever Liquid นะสี 200 อันเนี้ยจริงๆ คู่เนี้ยอังใช้มาตลอด แล้วก็เป็นสีแบบสีกันตายของอังเลยอะอันเนี้ยชอบ จุดเด่นคือมันมีความ matte แต่ไม่แห้งมาก แล้วมันติดปากได้ดีระดับหนึ่ง ดังนั้นเวลากินน้ำอย่างเงี้ยมันก็จะไม่เลอะแก้ว ส่วนอันนี้ของ Tree Concept Eye Style Nanda นะคะ สีคือ Warmish Move อันนี้เป็นรุ่น Soft Matte ก็จะได้ความเบลอเบลอฟุ้งๆ ซึ่งรุ่นเนี้ยเขาไม่ได้ติดทนขนาดนั้น ดังนั้นก็ต้องเติมบ่อย แต่ว่าก็โอเคอะก็จะได้ลุคประมาณนี้ มีอีกอันนึงอยากแนะนำรุ่นนี้นะคะของ Tree Concept Eye สี Salty Cinnamon น่าจะเป็นรุ่น Blur Matte สีเขาจะคล้ายๆกับ Dior แต่ว่าเนื้อจะไม่เหมือนกัน อันนี้จะเป็นเนื้อที่ติดกับสีปากแล้วก็ไม่ค่อยหลุดเนาะ แต่อันนี้จะเป็นรุ่น Blur Matte ดังนั้นมันจะได้ความเบลอเบลอฟุ้งๆ ถ้าใช้ตัวเนี้ยใช้แค่อันเดียวก็พอ จบแล้วสำหรับการป้ายยานะคะ เพื่อนมีสีไหนมาป้ายยากันก็คอมเมนต์บอกกันได้เลยนะ